ช่วงธนากร ฟิชชิ่ง DIY นะครับผมวิธีเปลี่ยนหางทุ่นแล้วก็ ทำจากทุ่นธรรมดาให้มันมาเป็นทุ่นอาการที่ไวขึ้นแล้วก็ทำให้ทุ่นมันใช้งานได้นานขึ้นนะครับถึงท่านผู้ชมจะตั้ง เหลือน้อยข้อเวลามันตั้งมันก็เอียงอยู่ดีนะครับหางมันหนักนะครับผม ใช้เล็บหยิก ผมไม่อยากได้หางยาวนะครับผมเวลาหางยาวเวลาเราตั้งทุ่นมัน ผมไม่ชอบครับมันดูยาก จึ๊กนี่ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีของเรานี่เองนะครับวันนี้ก็มีสิ่งจำเป็นที่ต้องได้ใช้หรือว่ามีสิ่งจำเป็นที่ต้องทุกคนต้องเจอนะครับถ้าสายสปิวชิงหลิวทั่วไปนะครับเจอแน่นอนนะครับก็คือ ทุ่นนะครับท่านผู้ชม ทุ่นมันมี2แบบนะครับก็คือทุ่นที่มันเป็นงาน handmade ทุ่นนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องทุ่นนะครับทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับงานสปิวงานชิงหลิวนะครับก็คือทุ่น มันจะมี2แบบมาดูอันนี้ทุ่นที่ผมใช้งานจริงๆนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือทุ่นไม้อ้อนะครับผมทรงสลิมนะครับทรงสลิมทรงยาวนะครับทรงนี้มันจะ เล่นได้ทั้งนะครับผมน้ำลึกไม่เกิน3เมตรนะครับมันจะอาการดีมากน้ำลึกไม่เกิน3เมตรหรือว่าน้ำตื้น ก็สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชม ก็คือทุ่นพวกนี้ มันจะมีราคาประมาณ100 บาทถึง150 บาทนะครับแล้วแต่งานแล้วแต่คุณภาพของเนื้องานนะครับแต่บ้านของผมขาย100นี่เห็นไหม อันนี้ผมใช้จริงนะครับอันนี้หางหักมาด้วยผมเพิ่งไปตกปลามาเป็นลายเสือ ยี่ห้อธนากรนี่เห็นไหมนี่ธนากรนะครับผมแล้วก็นะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นทุ่นตลาดทั่วไป ทุ่น2แบบแตกต่างกันก็คือ1ราคา2อาจจะเป็น action เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่านะครับท่านผู้ชมราคามันต่างกันหลายเท่านะครับตัวนี้25 บาท ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้100 บาท อาการอาจจะดีกว่านะครับแต่ว่าผมมีวิธี DIY ให้ทุ่นนะครับทุ่นตลาดทั่วไปมันมีความไวของอาการของทุ่นเวลาปลากินหรือว่าปลาเคาะเหยื่อนะครับผม ให้เร็วเท่าตัวนี้ก็คือวิธีเปลี่ยนหางหรือว่าการ DIY หางนะครับผมให้มาใช้หางที่มันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม หางที่มันเป็นหางโป่งหางหลอดทรงกระเบนนะครับตัวนี้หางเส้นละ15 บาทนะครับ ทำไมถึงใช้หางโป่งนะครับหางโป่งหนึ่งนะครับเวลาเราวัดแรงๆนะครับหรือว่าจังหวะปลากินนะครับบางทีเราวัดวืดหรือว่าวัดอะไรนะครับผมถ้าทุ่นแบบนี้นะครับข้อเสียมันก็คือหางมัน จะซับแรงกระแทกนะครับไม่ใช่ข้อเสียไว้ข้อดีหางมันจะซับแรงกระแทกมันจะทำให้ตัวเนื้อทุ่นเนี่ยไม่มีการเสียหายหรือว่าฉีกขาดหรือว่าแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากผ่านการเวลาไปเนิ่นนานนะครับค่อนข้างที่จะทนนะครับทุ่นแบบนี้ค่อนข้างที่จะทนนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าที่มันจะเปลืองก็คือหางมันหักบ่อยนะครับเพราะว่าหางตัวเนี้ย มันมีความอ่อนนะครับมันเวลาเราวัดนะครับวัดปุ๊บเวลาเรากระแทกคันมาแบบนี้นะครับหางมันจะรับแรงกระแทกมันจะไม่กระด้างเหมือนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมหางมันจะรับแรงกระแทกนะครับผมแต่ว่ามันจะมาขาดอยู่ที่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะหางมันจะมาขาดแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้ขาดบ่อยนะครับ ในกรณีที่มันขาดเราวัดไปเรื่อยๆมันเกิดรอยร้าวมันช้ำนะครับผมเวลาเราวัดมันค่อยจะขาดออกหรือว่าเราวัดไปกระแทกโดนกิ่งไม้หรือว่าโดนคันเบ็ดของเราเองนะครับมันค่อยจะหัก แต่ว่าตัวทุ่นมันจะทนมากกว่าทุ่นที่มันเป็นหางตันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะที่มันเป็นหางตันแบบนี้นะครับก็คือนะครับ ผมจะพูดให้ฟังว่าทำยังไงให้อาการมันเร็วเหมือนกันแล้วก็ทำยังไงให้ทุ่นตัวละ25 บาทตัวเนี้ย มันใช้ได้ทนเหมือนกัน ท่านผู้ชมเคยไหมท่านผู้ชม เวลาซื้อทุ่นตลาดทั่วไปนะครับ เขาก็ทำมาดีแหละแต่ว่ามันจะเป็นหางแบบหางตันแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าหางตันไม่ดีนะครับผมหางตันดีแต่ว่ามันต้องไม่ใช่หางที่มันยาวจนเกินไปเพราะว่าเวลาหางมันยาวจนเกินไปหรือว่าหางมันมีน้ำหนักมากกว่าขาทุ่นนะครับเวลาเราใส่ไปนะครับเจอลมหน่อยเดียวมันก็เอียงละ สักพักมันเอียงบางทีปลาตอดมันลงอย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะลงอย่างเงี้ยวืบลงเฉียงๆอย่างเงี้ยมันดูยากนะครับท่านผู้ชมถ้าทุ่นมันหางเอียงมาทางเราอย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องนะครับผมนะมันดูยากมากเพราะว่าหางอ่ะมันมีน้ำหนักเยอะกว่าขานะครับแล้วก็เวลาเราวัดแรงๆนะครับหางพวกเนี้ยมันแข็งใช่ไหมมันจะมางัดตัวทุ่นแตกตรงนี้จะแตกเลยมาดูใกล้ๆนี่มันจะมางัดตัวทุ่นแตก เป็นรอยร้าวแล้วก็รอยแตกเลยนะครับผมวิธีทำให้ทุ่นมันเร็ว มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ทุ่นมันเร็วมากยิ่งขึ้นมาดูใกล้ๆเดี๋ยวเข้าร่มก็ได้ตากล้องนะครับผมตากล้องใกล้ตายแล้วนะครับดูวิธีนะครับผมวิธีเปลี่ยนหางทุ่นตัวนี้นะครับผมนะ ก็คือผมจะเปลี่ยนหางทุ่นที่มันชำรุดนะครับใครได้ไปหรือว่าท่านผู้ชมมีอยู่นะครับผมวิธีเปลี่ยนหางทุ่นก็แค่นะครับผมใช้คัตเตอร์นะครับ กรีดของเดิมออกนะครับผม นี่ค่อยๆนะครับไม่ต้องทำ แรงอะไรมากมายค่อยๆกรีดนะครับผม นี่ กรีดของเดิมออกเลยนะครับ กรีดเข้าไปนะครับผมพอปาดออกมาเดี๋ยวมาดูนี่พอปาดออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นแกนขาดำข้างในนะครับผมง่ายมากนะครับวิธีเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมก็มากะดูว่าท่านผู้ชมอ่ะจะเอาหางยาวเท่าไหร่นะครับผมจะชอบเท่านี้ก็ได้หรือว่าชอบเท่านี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับผมจะวางไว้แค่แกนสีแดงข้างล่างสุดนะครับมาดู นั่งเหมือนเดิมนี่เวลาเราปาดอย่างนี้นะครับนี่ ปึ๊บ ปึ๊บเอาสีดำเก็บสีดำไว้นะครับแล้วก็เฉือนไปเรื่อยๆหมุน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 ไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นคล้ายๆหลอดนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นพัสดุอะไรไม่รู้นะครับแข็งแรงนะครับไม่ใช่ไม่แข็งแรงนี่หัก แป๊ก นี่ หักออกมานะครับผมแล้วเราก็มาวัดแกนว่าแกนมันใส่ได้หรือเปล่าถ้าแกนมันเล็กเกินไปเราก็ นี่ส่วนมากผมจะไม่ใช้หางยาวนะครับผมจะตัดออกประมาณนี้ นี่ผมใช้อยู่ประมาณ80 เซนนิดๆหรือเปล่าเท่าไหร่ไม่รู้นี่เห็นไหมนี่ผมจะปาด แกนหางออกนะครับผมไม่ชอบยาวนี่ผมใช้แค่นี้นะครับผมถ้า แกนมันใหญ่ไปท่านผู้ชมก็ขัดออกนี่ขัดแบบนี้ดูนะครับ นี่ดู ถ่ายขึ้นมานี่
นี่ท่านผู้ชม แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่อยากได้หางที่มันยาวกว่าไอ้ยาวเท่าเดิมนะครับผมก็ขัดหางตัวนี้ออกขัดไปเรื่อยๆครับ โอเคพอเราขัดแล้วเราก็ลองมาลองสวมดูนะครับได้หรือเปล่าเกือบได้ละเกือบได้ละนะครับผมเกือบเข้าได้แล้วนะครับ
นี่ เสร็จแล้วขัดรอบนี้นะครับน่าจะได้แล้วนะครับผมเราก็ใส่เข้ามา ปึ๊บดันลงมาให้มันเหลือประมาณนี้นะครับผม มันเหลือประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ติดกาวร้อนนะครับ นี่วิธีติดใช้กาวร้อนนะครับผม ที่มันเหลือจากคลิป ที่ผ่านมานะครับ นี่ปาดออกมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชม นี่ เสร็จแล้วนะครับใช้กาวร้อนนะครับแปะลงไปไม่ต้องแปะเยอะนะครับนี่ใส่ไปน้อยนึง ปึ๊บแต่ว่าขั้นตอนนี้ต้องเร็วหน่อยนึงดันเข้ามากึ๊กนี่ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปล่อยให้กาวแห้งก่อนเดี๋ยวให้ดู นี่ท่านผู้ชม วิธี DIY หางทุ่นนะครับผม นี่เห็นไหม ใช้ได้ปกติเรียบร้อยนะครับผมสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมตัวนี้คือวิธีเปลี่ยนหางทุ่นนะครับผมชอบหางที่มันไม่ยาวจนเกินไปผมก็ตัดออกนี่ มา เดี๋ยวมาดูวิธีโมทุ่นกันดีกว่า จากทุ่นธรรมดาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ดอกละ25 บาทหางมันจะหนักหน่อยเวลา ช่วงนี้นะครับถึงท่านผู้ชมจะตั้ง เหลือน้อยข้อเวลามันตั้งมันก็เอียงอยู่ดีนะครับหางมันหนักนะครับผมนะแล้วก็อาการมันทื่อๆอาการมันไม่สวยนะครับอาการมันไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา DIY ให้ดูนะครับนี่ก่อนอื่นเลยเราไม่ได้ทำอะไรเยอะมากมายหรอกครับ ตัดหางครับท่านผู้ชม นี่ใช้มีด นี่ หั่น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 หมุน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 แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วก็ใช้เล็บหยิกแปก นี่ อันนี้ก็ ทิ้งไป เสร็จแล้วก็วิธีทำแบบนี้นี่มาดูนี่ ผมก็ขูดออกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ขูดออกเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมขูดออกขูดออก ขูดออกเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิม ฝนนะครับ นี่เห็นไหม
ฝนไปเรื่อยๆนะครับผมทำให้มันเล็กนะครับผม นี่เราก็ฝนไปเรื่อยๆฝน ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่เราก็ฝนไปเรื่อยๆ
นี่ ตัวนี้พอขัดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เราก็ตัดท่อกับหางเดิมเลยวัดดูก็ประมาณนี้นะครับสวยพอดี ตัดเลย ตัดก็ใช้มีด นี่หมุนหมุนหางทุ่นนะครับหมุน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  หมุนให้ใบมีดมันกินเข้าไป ปึ๊บ แป๊กนี่ พอหักมาแบบนี้นะครับสวมเข้าไป ลองดู นี่มันจะเหลือระยะเท่านี้นะครับ มันยังดันไม่ได้แล้วก็ นี่ดึงออกมาเสร็จแล้วก็มาฝนต่อนิดนึงนิดนึงไม่เยอะ นะครับท่านผู้ชมนี่ฝนต่อนิดนึง ฝนแค่หางมันเพิ่มอีกนิดนึง นี่คัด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  วันทูที่นี่ครับท่านผู้ชมนะแบบนี้เลย เราก็มาลองสวมอีกรอบหนึ่งสวมเข้าไป นี่อย่าเพิ่งดันสุดนะครับผมใช้กาวร้อนเหมือนเดิมแปะเข้าไป นิดนึงนิดนึงไม่ต้องเยอะนี่นะวิ่งมาปุ๊บนี่แค่นี้ปุ๊บรีบเลยดัน อ้าวดันไม่ทันละ <laughs> ดันไม่ทันดันไม่ทันมันแห้งก่อน เอาแค่นี้ก็ได้มันก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือวิธี DIY ตัวทุ่นนะครับให้มันใช้งานได้ทนมากขึ้นนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่ซีเรียสนะครับว่าทุ่นเราจะสวยไม่สวยนะครับเพราะว่าเราซื้อมาแค่25 บาทแล้วก็สามารถกาวร้อนเคลือบได้ สามารถเอากาวร้อนเคลือบเพื่อความแข็งแรงอีกชั้นหนึ่ง ไม่มีผลต่อการใช้งานแต่ว่าผิวมันจะไม่สวยแต่ว่าถามว่าใช้งานได้นานไหมโคตรนานเอากาวร้อนเคลือบ เคลือบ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 นะครับผมเพราะว่าวิธีเขาทำพวกอ้อจีบหรือว่าเป็นไม้บันซ่านะครับผมพวกทุ่นแต่งสวยงามอะไรประมาณนี้เขาก็เคลือบมาแล้ว เคลือบกาวร้อนแล้วเขาก็ขัดนะครับผมถ้าเป็นตัวนี้เราก็เคลือบอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับผมเพื่อความแข็งแรงต่อการใช้งานนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมใน ช่วงธนากร ฟิชชิ่ง DIY นะครับผมวิธีเปลี่ยนหางทุ่นแล้วก็ ทำจากทุ่นธรรมดาให้มันมาเป็นทุ่นอาการที่ไวขึ้นแล้วก็ทำให้ทุ่นมันใช้งานได้นานขึ้นนะครับคุ้มๆกับ ราคาที่ท่านผู้ชมจะต้องจ่ายนะครับผมนะฝากไปด้วยนะครับในช่วงธนากร DIY นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม นำทริคดีๆมาฝากท่านผู้ชมเพื่อทำให้ท่านผู้ชมตกปลาแล้วได้ปลาเยอะขึ้นตกปลาแล้วให้ท่านผู้ชมสนุกมากขึ้นนะครับไม่มีเบื่อนะครับเพราะว่าเวลาทุ่นหักหรือว่าทุ่น เกิดอาการแบบบางทีมันแตกแล้วน้ำมันซึมเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมจะเกิดอาการหลอนนะครับ มันจะไหลเองนะครับ ค่อยๆซึมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ผมเดี๋ยวมีที่ดีๆอะไรก็มาแบ่งกันเรื่อยๆนะครับ มาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมนะโอเคถ้าไม่มีท่านผู้ชมคอยติดตามผมแล้วก็ support ผมด้วยดีเสมอมา ไม่มีผมในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะ ก็ขอขอบคุณมากไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ แก้ว